นิยายเสียงกับณเสียงฝน เรื่องสั้นจบในตอน คู่รักพักร้อน เป็นยังไงบ้างคุณ ชอบที่นี่ไหม ผมถามเมียผมที่ตอนนี้นั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าห้องพักหรู มองออกไปที่ทะเลสาบงดงามตรงหน้า ก็ดีนะ ตอนแรกฉันคิดว่าจะไม่ชอบซะอีก ผมยิ้ม ผมกับอิงออนแต่งงานกันมาเกือบ20 ปี หลังๆมานี้ ชีวิตคู่ของเราระหองระแหงมาเรื่อย ไม่ใช่เพราะเรื่องนอกใจหรืออะไรใหญ่โต แต่เป็นเพราะความเบื่อหน่ายของการใช้ชีวิตร่วมกันกับคนเพียงคนเดียวมาหลายปี ตอนคุณเสนอให้เรามาเที่ยวแบบกลุ่มกับคู่แต่งงานคู่อื่น ฉันคิดอยู่ว่าคุณคงจะบ้าไปละ กลุ่มทัวร์คู่รัก ฟังดูน้ำเน่าน่าดู เธอหัวเราะ แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้แย่อะไร เธอพูดยิ้มยิ้มพลางยกแก้วแชมเปญขึ้นดื่ม ผมมองหน้าอิงออน วางแก้วแชมเปญที่ถืออยู่ลงบนโต๊ะใกล้ๆ ก่อนเดินไปเปิดประตู ตาชำเลืองมองไปทางห้องน้ำด้านขวามือ สวัสดีค่ะคุณเรืองเดช ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมคะ แก้วตาหนึ่งในผู้จัดทำกลุ่มทัวร์คู่รักหรูกล่าวทักทาย เยี่ยมเลยครับ ว่าแต่มีอะไรหรือเปล่าครับ ผมพูดเรื่อยๆ อ๋อ คือตอนนี้ได้เวลาทำกิจกรรมของคู่รักอีกคู่ที่มากับกลุ่ม คุณเอกกับคุณฟ้าใสนะคะ แต่เราหาพวกเขาไม่พบเลย ไม่ทราบว่าคุณเห็นพวกเขาอยู่ที่ไหนบ้างหรือเปล่าคะ ผมชำเลืองมองบนพื้นข้างใต้เตียงขนาดใหญ่ ผ้าคลุมเตียงระพื้น มีนิ้วสกปรกเปื้อนเลือดแข็งทื่อโผล่ออกมาจากชายผ้าคลุมเตียง เอ ไม่เห็นเลยนะ ผมตอบพลางหันไปหาอิงออน ว่าไงคุณ เห็นพวกเขาบ้างหรือเปล่า อิงออนมองเขาแล้วเลยไปมองแก้วตาพลางขมวดคิ้ว ไม่เลยนะ ลองดูที่สระว่ายน้ำและห้องยิมหรือยังคะ เธอพูด จริงด้วยค่ะ ขอโทษที่รบกวนเวลาส่วนตัวนะคะ คุณเรืองเดช คุณอิงออน ขาดเหลืออะไร แจ้งแก้วตาได้เลยนะคะ แก้วตายิ้มก่อนขอตัว ผมปิดประตูก่อนเดินเรื่อยๆ กลับมานั่งที่ระเบียง คุณว่าคู่ต่อไปเราจะเลือกใครดี จักรกับรัตนาดีไหม เอมออนชี้ที่บรรทัดหนึ่งบนกระดาษรายชื่อคู่รักทั้งหมดในกลุ่มทัวร์เดียวกัน เรืองเดชยิ้ม คุณนี่รู้ใจผมจริงๆเลย นิยายเสียงกับณเสียงฝน